สวัสดีครับสมาชิกช่องทีเด็ดมวยหูนะครับวันนี้กลับมาพบกันนะครับเซียนวันลุมพินีกับเซียนวันลุมพินีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์นะครับเปรียบเทียบสถิติโดยมวยจะแข่งกันทั้งหมด3ช่อง3รอบด้วยกันนะครับโดยรอบที่1เนี่ยนะครับจะเป็นการ ชกกันของศึกเจ้ามวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับหลังจากนั้นเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็จะเป็นศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ศึกจิตรเมืองนนท์นะครับก็ 17 นาฬิกานะครับก็จะเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันเสาร์นะครับเป็นความเคยชินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาร์นี้นะครับก็มีมวยเรียกได้ว่าจัดไว้ถือว่า ได้ดีมากเลยนะครับเป็นมวย ไอ้หนูน้อยๆนะครับ100 ปอนด์100 วิชานะครับวันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่8นะครับเดือน มีนาคมพ.ศ. 2568 นะครับก่อนอื่นที่จะวิจารณ์มวยเนี่ยนะครับก็ ฝากไว้นะครับ ฝากติดตามไว้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีทั้งหลายด้วยนะครับที่รับทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเนื้อๆเน้นๆนะถึงจะไม่ชนะแต่รับรองผมคัดให้ ผมสืบให้แล้วนี่รับรองได้เปรียบแน่นอนแพ้ยากนะครับมวยมีหน้าเสือมวยมีตั๋วนะครับรับรองว่าแพ้ยากนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มทีเด็ดมวยหูนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ TDM9 นะครับแล้วก็เติมแอดข้างหน้านะครับไปที่ Line ID หรือไปที่แอปพลิเคชัน Line แล้วก็กดค้นหาแล้วก็ทักทายกับ ทีมงาน แอดมินเรานะครับว่าขอเข้ากลุ่ม ทีเด็ดมวยหู นะขอเข้ากลุ่ม VIP Premium นะครับซึ่งก็จะรับข้อมูลข่าวสารของวงการมวยทุกๆเช้าเลยนะเช้าๆก็จะมีรูปสวยๆมาให้ท่านชมแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมี ทีเด็ด วิเคราะห์วิจารณ์ นะฟันธงลงแท้ให้นะครับวันละ3ตัวทุกๆวันเลยนะครับส่วนท่านที่ยัง ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็แจ้งความจำนงมาเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ TDM9 อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าและช่วงนี้นะครับเราเปิดไลฟ์บรรยากาศสดๆในสนามนะครับทางช่อง ทีเด็ดมวยหูนะครับย้ำอีกทีนะครับ เราเปิดไลฟ์สดนะบรรยากาศในเวทีนะครับตลาดหลักทรัพย์หน้าเสือตั๋วตัวใหญ่ตัวเล็กนะในเวทีตะเข้เข้าใครนะของกระสุนดินดำหนักใครอะไรต่างๆเนี่ยนะท่านก็สามารถที่จะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE เรานะครับไปที่ช่องทีเด็ดมวยหูนะครับค้นหาไปนะครับแล้วก็ใส่ตัว V แล้วก็เลข2เข้าไปนะครับทีเด็ดมวยหู V2 นะครับเป็นช่องอีกช่องทางหนึ่งเอาไว้รับฟังข่าวสารบรรยากาศนะท่านก็จะสามารถรับฟังได้ทั้งไทยและต่างประเทศหรือจะ อยู่โซนไหนนะครับเพียงแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีช่อง YouTube แค่นั้นเองนะท่านก็สามารถที่จะเข้ามารับฟัง ไลฟ์สด ติดขอบเวทีในทุกๆวันเลยกับเซียนวันนะครับให้เสียงภาคให้เสียงบรรยายอยู่นะครับทีนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วไปที่คู่มวยคู่ที่1ของรายการเลยนะครับในศึกเจ้ามวยไทยประจำสัปดาห์นี้นะครับ นักชกไฟแดงนะครับพันเอก PK แสนชัยมวยไทยนะครับ15 ปี165 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัด บึงกาฬนะครับ เป็นลูกชายฝาแฝดของเจ้าแว่นโคราชนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือหลักเหลี่ยมดีเรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะจะออกทรงเรียกได้ว่า สาดแข้งนะครับตบออกข้าง นะครับเก็บจังหวะ2ได้ดีนะครับจะออกทรงนั้นเลยเรียกออกทรงสไตล์ฝีมือเลยแหละนะครับแต่หัวใจเนี่ยนะครับ ความแข็งแกร่งหรือปะนิ่งๆเนี่ยเวลาเหนื่อยแล้วยังไม่ค่อยนิ่งยังไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับน้ำหนักปล่อยก็48กิโลกรัมนะครับ ฟอร์มหลังนะครับฟอร์มหลังก็มีไปชนะคะแนนเจ้าก้องเมืองไทยนะครับเสมอนักสู้บ้านแลมบ้าแล้วก็วันนั้นคาใจกันที่ออมน้อยแล้วก็ล่าสุดมาชนะเจ้านักสู้บ้านแลมบ้านะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะเจ้าเด่นชัย2ครั้งติดนะครับชนะเพชรมรกตชนะเจ้าสิงห์ทองน้อยแพ้แสนเพชรสราชภูมิแสนเพชรหายไปไหนเลยนะครับชนะเพชรศิลาภพชนะ3แล้วเรียกได้ว่าเด็กคนนี้ฟอร์มดีนะพันเอกนะครับ ซึ่งต่างกับเจ้าพันโทนะครับขอโทษไม่ใช่เพชรเอกพันเอกนะครับต่างกับเจ้าพันโทนะตัวนี้รู้สึกว่าฟอร์มจะเจ๋งฟอร์มจะดีนะฟอร์มจะใช้ได้เลยนะครับมีแต่ชนะมากกว่าเสมอเรียกได้ว่าเป็นมวยที่เรียกได้ว่าน่าติดตามนะครับน่าติดตามเลยแหละนะครับอนาคตน่าจะ พุ่งทะยานสู่ความเป็นมวยเอกอีกหนึ่งคนเลยนะครับส่วนเจ้าพันโทนี่ก็ยังแก้เรื่องจิตใจไม่ได้นะครับยังแก้เรื่องจิตใจไม่ได้นะครับ2ยกคุม3ยกตั้ง2ยกโตครับเจ้าตัวนี้นะครับเด้งยก4นะครับมีเหลี่ยม เทวดานั่นว่ากันไปนะส่วนผู้ชกไม่ต้องพูดถึงเลยนี่เด็กคนนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะเคยให้ทัศนวิจารณ์ไปแล้ว ขึ้นรายการเมื่อไหร่ผมก็จะเล่นเด็กคนนี้แหละแพ้ชนะผมไม่รู้นะครับต้นๆเนี่ยผมบอกว่าเลยอึดอัดแน่แต่ปลายๆเนี่ยนะผมว่าถึงดีกาแน่นะครับสำหรับนักชกฝ่ายน้ำเงินคือเจ้าจงอางดำผมบอกไว้แล้วนะพัฒนาขึ้นเยอะถึงแพ้ก็ต่อยสนุกถึงแพ้ก็ไม่เสียของนะพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลยนะเป็นมวยทรงเดียวกับพวกเจ้า เด่นทุ่งทอง ทรงเดียวกับพวกเจ้าเดโชนั่นถ้าย้อนอดีตไปก็นั่นแหละพันงูเหลือมเลยแหละนะครับเรียกได้ว่า ใบเพชรลูกเจ้าแม่สายวารีเลยแหละ17 ปี166 เซนติเมตรทายาทใบเพชรเลยนะพันงูเหลือมเลยนะครับจากพัทลุงกระดูกมวยก็46ไฟซ้อมสิงห์มาวินนะเป็นมวยเข่าล็อกล็อตตีเหนียวเรียกได้ว่า ถอดแบบเจ้า อะไรอะเจ้าแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์มาเลยแหละนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าจงอางดำพอไพวันนะครับผมติดตามมากนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะต้องวิจารณ์ด้วยนะครับ ฟอร์มหลังมาก็มีชนะเจ้าพันโทนะครับชนะน็อกเจ้าซุปเปอร์แมนแล้วก็ชนะเจ้าเพชรน้ำทิพย์เรียกได้ว่าเอาสดเจอสด นะเอาเก่งเจอเก่งมาเลยนะครับมาเจอกันวันนี้ท่านชอบแบบไหนนะครับ ถ้าท่านชอบแบบจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ มวยเนี่ยนะครับท่านก็เข้าไปที่เจ้าพันเอกนะครับถ้าท่านชอบประเภทเข่าในพันงูเหลือมนะต้นอาจจะ อึดอัดติดจังหวะนิดนึงนะครับแต่ไปปลายนี่นะเกาะติดคิดตังนะครับไปที่เจ้าจงอางดำอ่ะวันนี้ถ้าใครชอบ เครื่องดีเซล นะครับ ร้อนช้าแบบเซียนวันลุมพินีเนี่ยนะก็ต้องจงอางดำในวันนี้ผมออกจงอางอำนะครับวันนี้จะพลิกชนะเจ้าพันโทน่าจะสนุกอ่ะต้นอาจจะติดจังหวะอาจจะ เหนื่อยอ่ะนะครับรับแข้งรับศอกหลงเหลี่ยมไปก่อนอ่ะนะครับเตะล่อนไปก่อนอ่ะนะไปปลายเดี๋ยวพอเกี้ยวในพอขยับเข้าไปบี้เข้าไปบดเข้าไปบุกเข้าไปนะครับในทีมงานเชียร์ของ นักกล้วยนะครับน่าจะเป็นตัวแทน ของทีมงานสิงห์มาวินอ่ะนะถ้าก็ประสานกำลังกับพวกนัชชูทางด่วนได้ประสานกันหนึ่งชัยวัฒน์ได้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะได้เปรียบแน่นอนนะไปที่เจ้าจงอางดำแล้วกันวันนี้นะนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1นะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการแม่เจ้าเพชรเดินดงนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมติดตามมากๆเลยโดยเฉพาะเป็นมวยยุคใหม่ เป็นมวยทรง สมัยนิยมเลยแหละนะครับเป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าดีนะครับเรียกว่าทรงสมัยนิยมนะครับ เพชรเดินดงบัสตุ้งเขาหลวงนะครับ21ปี174เซนติเมตรนะจากชัยภูมินะครับ วันนี้ลงมาทำการเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายทีเด็ด99น้ำหนักไปปล่อยก็55กิโลกรัม นะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าเพชรเดินดงสอสกุลทรัพย์ววันทวีนิติพัฒน์ผู้กองบี้มวยไทยตัวเดียวกันเลยนะครับเข่าในขวางหน้าศอกฟันแรงนะเรียกว่าชกทรงแบบว่า ดูกระดูกมันไม่น่าจะแค่ประมาณสัก 40-50 ครั้งนะน่าจะเป็น100 ครั้งอะนะเก๋าต่อยมานานแล้วนะครับ สามฟอร์มหลังของเพชรดันดงก็มีไปแพ้เจ้ามาลัยทองหน่วยสี่เมืองโอ้โหมาลัยทองก็ขึ้นไปชุดแวววาวแล้วนี่นะถือว่าเจอของเก่งเจอของใหญ่ แล้วก็มาแพ้น็อกเจ้าฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อย ล่าสุดนี่นะครับต่อยศึกมวยไทยพันธมิตรก็ชนะน็อกยก4เดชอนันต์วอเวียงสะโอ้โหเรียกได้ว่าล่อสน็อกเลยนะครับขึ้นมาระดับแวววาวแล้วนะครับ ชื่อชั้นมวย ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับกระดูกมวยผมว่าเป็นร้อยนะครับ ไปดูคู่ชกนะครับไปดูคู่ชกนะครับเจ้าก้านรงค์พันพินิจวันนี้ถือว่าขึ้นชั้นเลยนะเจอมวยเก่งเจอมวยเก่งเจ้าก้านรงค์พันพินิจเนี่ยนะครับเป็นมวยเรียกได้ว่าเป็นมวย ดีกรีแชมป์นะครับศึก มวยรอบนะครับศึกมวยรอบหมาแดงนะครับ167เซนติเมตร16 ปีนะครับจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับอยู่ในทีมงานของเจ้าแว่นเจ้าแวนนะครับซ้อมอยู่เกียรติฟูเฟื่องนะครับอยู่กับพวกเจ้าจักริดอยู่กับเจ้าสิงห์ดำพวกนี้นะครับเรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยแล้วก็เด็กคนนี้เก่งเด็กมีของนะครับอาวุธครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดเป็นนะเตะขาเตะลำตัวเนี่ยจบหลักสูตรนะลูกต่อยตัดลำตัวลูกต่อย ตัดลำไส้เนี่ยเรียกได้ว่าจบหลักสูตรต่อยได้ดีเลยแหละแล้วก็ลูกศอกมีอะไรมีเข้าในก็ล็อกรัดตีเหนียวและโดยเฉพาะลูกถีบเนี่ย ฉกาจฉกรรจ์เลยนะเรียกได้ว่าเด็กคนนี้เด็กมีของนะถอดแบบยอดมวยในอดีตมาเลยนะครับถอดแบบยอดมวยจากในอดีตมาเลยเด็กคนนี้เก่งนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าก้านรงค์ตู่ท่าแซะยาสัตว์วันนี้จะเสียเปรียบตรงไหน2เรื่อง ครับเสียเปรียบตรง1กระดูกมวย2เสียเปรียบตรง การผ่านมวย นะคนหนึ่งหลักร้อย ไอ้เจ้าก้านรงค์เนี่ย40 ครั้งนะครับน้ำหนักไปปล่อยไปดูที่ต่างกันไหมส่วนสูงนะเห็นแน่ว่าเจ้าเพชรเดินดงดีกว่าเยอะเลยน้ำหนักปล่อยเนี่ยเจ้าเพชรเดินดงเนี่ย55นะครับส่วนเจ้าก้านรงค์54ผมก็ดูว่าจริงๆอ่ะเด็กคนนี้เด็กมีของนะแล้วก็เป็นมวยที่ผมตาม ลงทุนลงสนามมาทุกครั้งเลยแต่วันนี้มาเจอกับเจ้าเพชรเดินดงวัดทุ่งเขาหลวงตัวนี้มันเจอของแข็งนะเรียกว่าเจอของแสลงแล้วแหละใหญ่ด้วยกระดูกก็ดีกว่าด้วย นะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้น่าจะสนุกแต่ฟอร์มหลังอ่ะมวยมันทำมันต้องขึ้นชั้นเพราะฟอร์มหลังไอ้เจ้าก้านรงค์นี่มันชนะใครอ่ะชนะเจ้าอีคิวซาง นะครับแล้วก็ชนะเจ้าสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ นะชนะเจ้าฉลามทองชนะเจ้าเบอร์หนึ่งน็อกเจ้าเบอร์หนึ่งได้อ่ะ นะครับแล้วก็ชนะเจ้าเพชรเกรียงไกรจิตรเมืองนนท์เนี่ยเจ้าแสนเก่งแสนกล้านะครับก็ มีแพ้ก็แพ้เจ้าทันเทพนะครับแพ้เจ้าทันเทพช่วงนั้นร่างกายกำลังย้ายค่ายไม่มีคู่ปั้มคู่ซ้อมนะครับชนะฉลามดำนะครับแพ้เจ้าฉลามทองแพ้เจ้าบุญชัยแม่มวยคู่นี้ ผมก็ออกไม่ถูกเลยไม่รู้จะออกใครเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะผมต้องออกดูความได้เปรียบไว้เบื้องต้นก่อนนะครับมวยแพ้ชนะได้นะจริงๆผมก็ แอบเชียร์เจ้าก้านรงค์อยู่นี่แหละแต่ผมดูแล้ววันนี้ประกบมามัน ดูมันเสียเปรียบอะนะครับไฟหลังสุดดูอีกนิดนึงที่ว่าคอยดูให้ละเอียดนิดนึงดิ112 111นะต่อยไว้2ไฟหลังดูเพชรเดินดงนี่ เพชรเดินดง116 114อ้าวข้อเสียมีครับข้อเสียมีเลยนะครับข้อเสียมีเห็นเลยนะครับน้ำหนักเนี้ยนะครับเจ้าเพชรเดินดงจะบีบลงมาเยอะเลยนะครับบีบเลยแหละนะครับบีบมากๆเลยแหละเดี๋ยวไปดูซิว่าต่อยน้ำหนักไหนนะแป๊บหนึ่งนะครับขอไปดูน้ำหนักนิดขอให้ละเอียดนิดนึงดีกว่านะครับผมจะออกวิจารณ์ให้ผมชี้จุดดีจุดเด่นจุดด้อยจุดแข็งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ข้อดีข้อเสียของคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ขอดูนิดหนึ่งนะครับดูน้ำหนักปล่อยนิดหนึ่ง เราไม่เห็นน้ำหนักปล่อยเราพูดไม่ได้เราไม่เห็นน้ำหนักจริงเรา เหลาไปแล้วมันจะไม่แหลมนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอ ไปดูข้อมูล ที่เป็นประโยชน์กับท่านสักนิดหนึ่ง ต่อยน้ำหนักนี้นะครับผมว่าเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยแน่เลยแหละเหนื่อยนะครับเป็นดงเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นะครับ เรียกว่าประกบมา ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ต้องดูน้ำหนักเช้าเลยอย่างนี้นะครับต้องดูน้ำหนักชั่งเช้าเลยนะครับว่าชั่งแล้วเนี่ย เจ้าเพชรเดินดงเนี่ย นะครับสภาพหน้าตาชั่งเช้าเป็นยังไงบ้าง นะ มีเรี่ยวมีแรงไหมเหนื่อยไหมนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วบีบนะบีบผู้นี้มีโอกาสพลิกได้แต่ทางมวยเนี่ยผมเชื่อเอาฟันธงแล้วกันวันนี้ผมฟันธงที่เวทพิกัดแล้วกันมวยต่อยกลางวันด้วยแล้วก็เจ้าเพชรเดินดงบาทุ่งหลวงไม่เคยต่อยกลางวันวันนี้ออกรองครับเอาใจช่วยเจ้าแวนช่วยเจ้าแวนแล้วกันนะเห็นน้ำหนักแล้วบีบนะครับผมเชื่อว่า 4-5 น่าจะเหนื่อยแล้วไม่เคยต่อยกลางวันด้วยถึงจะตัวใหญ่กระดูกมวยจะดีกว่าเดี๋ยวผมจะเสร็จวันนี้ผมจะโทรหาเจ้าแวนเองว่าจะวางเกมไปยังไงผมรู้วิธีการเอาชนะแล้วกันผมรู้จุดอ่อนเด็กคนนี้อ่ะเดี๋ยวผมโทรหาเองนะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไปเลย คู่3ของรายการอ่ะสรุปอีกทีนะครับไปที่นักชกอย่างเจ้า ก้านณรงค์นะครับวันนี้ออกรองมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปหาแล้วจะแก้เกมช่วยด้วยอ่ะมาถึงคู่เอกของรายการเลยนะครับ เรนูเพชรเรนูเกียรติทรงยศนะครับเพชรเรนู โรงเรียนกีฬานครปฐม นะครับเพชรเรนูศิษย์ผู้ใหญ่ไก่เรนูจากนครพนมนะครับ กระดูกมวยไม่เยอะนะครับประมาณ30ไฟต์นะครับน้ำหนัก100น้ำหนักปล่อย58กิโลกรัม16ปี170เซนติเมตรนะครับ มีต่อยทีนี้ก็จะมีเรียกได้ว่า กระสุนดินดำนี่เยอะแยะเลยนะครับเรียกได้ว่ามีท่านประธานไก่ อดีตท่านประธานขอโทษขออภัยอดีตท่านประธาน สวัสดิการมวยไทยอ่ะประธานเอกบางไทรนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ไก่เรนู เรียกได้ว่าถ้าศาสตร์อาวุธเข้ามาเมื่อไหร่นี่นะไม่เป็นรองใครในประเทศอ่ะ อยู่ที่จะศาสตร์ไม่ศาสตร์อ่ะเรียกว่าไม่เป็นรองทีมงานของ30ล้าน แล้วก็ไม่เป็นรองทีมงานของ มาดามเชอเลยแหละเรียกว่าชั่วโมงนี้นะถ้าจะใส่ ไม่ยั้งอยู่แล้วนะชั่วโมงนี้ตัวเงินหนักๆตัวเงินแรงๆนี่ก็มีชุดนี้แหละแล้วก็มีชุดบางแสนไฟขับนะที่ว่าศาสตร์เล่นกันแรงๆไม่ใช่เซียนมวยนะเขาทำยิมมวยทำค่ายมวยทำด้วยใจรักนะครับ ฟอร์มหลังของเพชรเรนูนะครับก็มีชนะน็อกเจ้าเพชรชาคิดนะครับพลิกวันนั้นเป็นรองก่อน แล้วก็มาแพ้เจ้าคฤหาสน์วันนั้นสู้ความเป็นมวยไม่ได้นะครับคฤหาสน์ก็คือเจ้าไฟพยัคฆ์ แล้วก็ล่าสุดนี้มาชนะยอดโอทีสอบุญมีฤทธิ์ส่วนคู่ชกนะครับ CVO ต่อย้ำสวนนะครับ173เซนติเมตรโอ้โหใหญ่ลอยกว่าเห็นเลย นะครับน้ำหนักปล่อยเจ้าเพชรเรนู57ส่วนเจ้าไอ้56เห็นนะเพชรเรนู57 58ส่วน CVO นี่56ครึ่งนะครับซ้อมอยู่ต่อย้ำสวนนะครับเป็นนักชกเชื้อสายฝรั่งเศสนะครับเชื้อสายฝรั่งเศสนะครับ เป็นมวยประเภทที่ว่าบู๊ดุดันครบเครื่องเลยนอกก็มีในก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฝรั่งที่พูดไทยชัดนะครับต่อยหมัดเป็น นะครับฟันศอกได้ เข้าใน ตีถึงยอดหน้าได้เลยนะครับ ฟอร์มหลังของเจ้า CVO นี่นะครับก็มีชนะคะแนนพลังทรัพย์ชนะน็อกเนรมิตแล้วก็ชนะคะแนนบักโนวาบางแสนไฟขับล่าสุดนี้ขึ้นมาเรียกว่าทำเอาผมต้องกินมาม่าเลยนะครับ วิจารณ์ทั้งรักทั้งชอบ ดูว่ากระดูกการผ่านมวยนี่เจ้าบักโนวานี่คมเห็นเลยยังไงเดี๋ยว พอขยับออกอาวุธไปเดี๋ยวเจ้าบักโนวายังไงก็ต้องดีกว่านะครับเจ้าบักโนวาก็คือเจ้า FC เยอะนะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วไอ้เจ้าจอมโวอเพชรขุนศึก หรือเจ้ายอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียนะครับน่าจะดีกว่าต่อยไปต่อยมาสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ทำให้เป็นของขึ้นห้างเลยมาเจอกับเพชรเรนูซึ่งเพชรเรนูเนี่ยนะครับประเภทที่ว่า ต่อยสนุกถูกตลาดอาวุธหนักแรงประเภทโดนอาวุธต้นๆชอบมีสะดุ้งชอบมีกระเด้งชอบมีจักรจี้ชอบมีเซลงางชอบมีตกกระจายก่อนต่อยกับใคร2ยก1ยก2ยกนะครับไม่ชนะใครหรอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่ต่อยแล้วก็มาฮึดยก3ยก4ถึงจะเอาชนะได้นะเมื่อเป็นแบบนี้บวกลบคูณหารแล้ววันนี้เล่นมวยที่ยังไม่ชนะแต่ต้องเล่นมวยได้เปรียบ นะอย่างเจ้า CVO ไปเลยวันนี้เป็นมวยต้องทำเงินเลยถึงแพ้ต้อง ผมว่ามีออกตัว 2-3-1 แน่เพราะเจ้าเพชรเรนูธรรมชาติมันโดนก่อนนะครับโดนก่อนช้ำก่อนเจ็บก่อนมานั่นแหละช้ำเมื่อไหร่เจ็บเมื่อไหร่ก็เหมือนเติมพลังให้มันฮึดมาบวกหมัดบวกศอกถึงจะชนะได้นะครับแต่วันนี้มองว่า CVO นะครับแล้วเป็นมวยทรงนี้ด้วยเตะขาเจ็บด้วยแล้วเพชรเรนูก็โดนไม่ค่อยได้ด้วยยังไงก็ต้องลงทุนครับวันนี้ไปที่ CVO ครับลงทุนไปก่อนยังไงถึงแพ้มาก็ต้องรวยอ่ะไปที่เจ้า CVO นะครับส่วนคู่สุดท้ายหัวไปก่อนตัวทั้งคู่นะครับสองชาติก็กัมพูชานะครับวันนี้สลันบองก็กัมพูชาโอ้โหจัดมวยคู่นี้ผมเราไม่รู้จะพูดยังไงเลยอายุ2ชาติ20ปีอายุสลันบอง21ปีส่วนสูง165เท่ากันทั้งคู่แล้วก็ทรงมวยก็บู๊เตะขาต่อยหมัดทั้งคู่สองชาติซ้อมสีโอปอสลันบองซ้อมโรงเรียนวัดทรงธรรมพระประแดง เอ้าฟอร์มหลังของสองชาติก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกนะก็มีแพ้ลุงพานุแพ้เจ้าน้องแชมป์นะครับแพ้เจ้าสลันบองวันนี้มาแก้มือวันนั้นรู้สึกสองชาติไปแทนนะส่วนเจ้าสลันบองล่าสุดก็ชนะเจ้าสองชาติ ชนะพยัคฆ์อุบลแล้วก็ชนะน็อกรถถังอีสานคู่นี้นะครับโอ้ดูน้ำหนักปล่อยนิดหนึ่งสลันบอง6 56ส่วนไอ้เจ้า สองชาตินี่50โอ้น้ำหนักปล่อยน้อยกว่านะครับน้ำหนักปล่อยน้อยกว่าอ้าวแต่ผมเชื่อว่าวันนี้สองชาติมีการเตรียมตัวที่ดีกว่าวันนี้บูเตะขาต่อยหมัดเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้ด้วยกันชนิดนี้เลยนะครับไปเลยครับไปที่สองชาติเลยวันนี้แก้มือได้ครับอ้าวและนี่คือบทสรุปของศึกเจ้ามวยไทยอ้าวทีนี้เดี๋ยวผมไปแถมท้ายให้อีกนิดนึงนะครับแถมท้ายอีกนิดนึงศึก นะครับศึก SKS Super Fight นะครับก็วันเสาร์ที่8นี้นะครับมีที่ส่องกล้องมองเกมให้ไว้แล้วนะครับวันนี้นะครับยอดกันกับจีรวัตร106 ปอนด์นี่วันนี้น่าจะสนุกพลิกไปพลิกมาเลยนะครับผมมองว่ายอดกันน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็วีรชาติต่อยกับเพชรแสนสุขวันนี้ผมออกไปที่เพชรแสนสุขนะครับ2ตัวเป็นมวยรักมวยชอบแล้วก็มีมวยของพี่โชติอยู่ตัวนะกับดอกไม้แดงวันนี้เชียร์มวยพี่โชตินะครับพายุทรายนะครับอ่ะนี่คือมวยรักมวยชอบฝากมวยเด็กอีกตัวนะครับมวยเก่งนะครับเพชรบัวทองกับเพชรนาคาชอบเพชรบัวทองอ่ะวันนี้จากลาไปก่อนครับตัวช่วยนะครับก็เข้าไปดูที่ ช่อง มวย ทีเด็ดมวยหูช่อง V2 นะครับเอาไปประกอบกันนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอ้ออย่าลืมฝากไว้นิดนึง วันอาทิตย์นี้ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสืออยู่เหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวก็ติดตามกันพรุ่งนี้นะครับผมจะแจ้งรายละเอียดจะลงทัศนวิจารณ์จะเปรียบเทียบฟอร์มสถิติแล้วก็เอาไปต่อสู้กันนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับกับเซียนวันลุมพินีก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเซียนวันลุมพินีแล้วก็ทีมงานช่องทีเด็ดมวยหูทุกท่านเลยนะครับที่ทำภาพกราฟิกสวยๆทำ stream อะไรดีๆให้กับท่านในทุกๆวันเลยนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับโชคดีมีตังใช้